แนวคิดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับก็เริ่มต้นจากที่เราได้รับแจ้งปัญหามาจากเกษตรกรว่าเขาประสบปัญหาเรื่องของข้าวสังหยดที่หักท่อนไม่สามารถที่จะจำหน่ายได้หรือจำหน่ายได้ในราคาที่ไม่สูงมากนักนะครับทำให้มันมีเหลืออยู่ในสต็อกโกดังเขาก็เลยมีปัญหาว่าทำยังไง ให้ข้าวตัวนี้ครับมันสามารถที่จะนำมาเพิ่มมูลค่าได้ สุดท้ายก็ได้ไอเดียที่จะนำตัวข้าวสังหยดหักท่อนเนี่ยนะครับไปสกัดให้ได้เป็นสารสกัดมูลค่าสูงแล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งอาหารและก็เครื่องสำอางครับ สำหรับตัวข้าวหักข้าวท่อนนะครับในราคาทั่วๆไปที่เขาขายกันเป็นปลายข้าวสารนี่ก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทแต่พอเรามาเพิ่มมูลค่าเรามาสกัดการที่สกัดเนี่ยครับมันก็จะได้สารสำคัญที่เรานำไปแปรรูปเช่นยกตัวอย่างนะครับผมใช้ข้าวหนึ่งกิโลกรัมนะครับสกัดออกมาได้เป็นสารสกัดประมาณสองร้อยกรัมซึ่งสองร้อยกรัมนี้เราสามารถที่จะขยายเอาไปเป็นวัตถุดิบใส่ในเครื่องสำอางหรืออาหารเนี่ยครับได้เป็นพันชิ้นครับนั่นหมายความว่ามันเพิ่มขึ้นเป็นเป็นร้อยเป็นพันเท่า สารสกัดข้าวสังหยดตัวที่เป็นผงเนี่ยจะเหมาะสำหรับในการประยุกต์ใช้แปรรูปนะครับเป็นสารสำคัญในผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารนะครับในส่วนที่เป็นสารสกัดในรูปแบบของเหลวนะครับก็จะเหมาะในการที่จะนำไปประยุกต์ใช้เป็นสารสำคัญในเครื่องสำอางนะครับโดยสารสำคัญทั้งสองตัวที่เป็นองค์ประกอบนะครับก็จะมีแกมมาออริซานอลนะครับมีโปรแอนโทไซยานินนะครับมีแอนโทไซยานินมีวิตามินอีนะครับและก็สารอื่นๆอีกมากมายโดยเช่นเดียวกันครับ ในโครงการนี้ครับเราจะเลือกที่เป็นข้าวที่เป็นอัตลักษณ์ต้องเป็นข้าวที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ตัวที่เป็นดั้งเดิมต้องเป็นข้าวสังหยดพัทลุงซึ่งสาเหตุที่ได้ขึ้นทะเบียน จี ไอ เนื่องจากว่าเรื่องของระบบน้ำเรื่องของแร่ธาตุที่อยู่ในพัทลุงเนี่ยครับมีความเหมาะสมทำให้สารสำคัญในข้าวสังหยดเนี่ยครับมันมีปริมาณที่สูงนะครับ สำหรับตัวผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม functional ชนิดผงสำเร็จรูปชงดื่มที่เราได้มีการพัฒนาในโครงการนี้นะครับตัวที่หนึ่งจะเป็นสูตรที่เป็นสารสกัดข้าวกล้องสังหยดอินทรีย์เสริมด้วยสารสกัดจากถั่วห้าสีเราใช้ข้าวกล้องสังหยดอินทรีย์ที่เป็นเกรดพรีเมียมและก็เป็น จี ไอ แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะติดตามกลับไปได้ว่าปลูกที่ไหนอย่างไรแปลงไหนนะครับซึ่งตรงนี้ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี และก็ได้รับมาตรฐาน Organic Thailand นะครับ ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่เราออกแบบมาก็คือจะเป็นการชงดื่มระหว่างวันเพื่อให้ได้พลังงานบำรุงร่างกายบำรุงสมองบำรุงระบบ หลอดเลือดด้วยเช่นเดียวกันและที่สำคัญเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาน้ำตาลในเลือดเหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือคนในวัยทำงานทั่วไปนะครับสามารถที่จะชงดื่มได้นะครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวที่สองนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม functional จากสารสกัดข้าวสังข์หยดอินทรีย์พัทลุงเสริมโปรไบโอติกที่สำคัญนะครับสารสกัดเนี่ยจะมีคุณสมบัติเป็นพรีไบโอติกนะครับเมื่อเรานำมาผสานกับโปรไบโอติกที่เติมเข้าไปก็สามารถที่จะจัดสมดุลระบบขับถ่ายได้ดียิ่งขึ้นเหมาะสำหรับการทานในตอนเช้าหรือก่อนนอนนอกจากนั้นยังช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการนอนหลับด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับการออกแบบตัว แพคเกจจิ้งผลิตภัณฑ์นะครับเราก็จะมีการออกแบบออกมาให้มีสองไซส์นะครับไซส์เล็กจะบรรจุสิบซองไซส์ใหญ่จะบรรจุยี่สิบซองนะครับซึ่งในตัวกล่องเองนะครับเราก็จะออกแบบให้มีความโดดเด่นเล่าทั้งเรื่องราวของข้าวสังข์หยดเองนะครับนอกจากคุณจะได้รับประโยชน์จากการบริโภคแล้วคุณยังได้เรียนรู้เรื่องราวของพัทลุงด้วยเช่นเดียวกันนะครับในตัวผลิตภัณฑ์ก็จะมีสองตัวด้วยกันนะครับก็จะเป็นสีชมพูตรงนี้นะครับกับตัวที่เป็นสีเขียวตรงนี้ครับ ด้านเครื่องสำอางเราก็ได้มีการนำตัวข้าวสังข์หยดมาสกัดแล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เอเซนส์จากสารสกัดข้าวสังข์หยดอินทรีย์ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการเตรียมความพร้อมของผิวนะครับช่วยในการบำรุงผิวนะครับช่วยในการเจริญเติบโตช่วยในการลบเลือนริ้วรอยของผิวให้มีความกระจ่างใสมากขึ้นและมีความนุ่มนะครับกระชับมากขึ้น
เราก็ได้ความอนุเคราะห์ทางจากมอทักษิณนะครับ ที่ว่ามาอบรมในเรื่องของการทำเซรั่มทำโลชั่น หรือทำครีมต่างๆ ที่ใช้ในสำหรับเครื่องเวชภัณฑ์ ทีเนี้ยพอเราได้องค์ความรู้นั้นมา เราสามารถมาต่อยอดทำเครื่องสำอางระดับท้องถิ่นได้เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดเราสามารถเอาตรงเนี้ยครับมาชูโรงในวิสาหกิจชุมชน ก็มาช่วยกันทำช่วยกันผลิต เราก็อาจจะได้ product ท้องถิ่นตัวหนึ่งที่สามารถกระจายสู่ตลาดทั่วไปได้ ถ้าเกิดเราปรับปรุงคุณภาพให้มันดี มีการขอการรับรอง มีการทำวางแผนการตลาดที่ดี เราก็จะมีโอกาสช่องทางในการขายมากขึ้น ผมมองว่ามันเป็นโอกาสสำคัญที่สามารถต่อยอดสินค้าที่มีคุณภาพออร์แกนิกสู่ตลาดโลกได้
ในส่วนของนวัตกรรมที่อาจารย์เขาได้ผลิตขึ้น โดยเอาองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับไปประยุกต์ใช้ในการสร้างผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่าสูงขึ้นนะครับให้กับชุมชนหลังจากนั้น ชุมชนและสังคมเนี่ยเขาก็ไปผลิตแล้วก็จำหน่ายนะครับทำให้เกิดเกิดรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับทั้งต้นน้ำกลางน้ำนะครับก็จะทำให้ชุมชนมีคุณภาพชีวิตหรือว่าเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับ
เรามีการขยายฐานองค์ความรู้ตรงนี้ครับให้กับชุมชนอื่นๆให้เกิดนวัตกรชุมชนหลายๆชุมชนเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เกิดการนำวัตถุดิบที่เป็นข้าวสังหยดอินทรีย์พัทลุงที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยครับไปเป็นส่วนช่วยในการผลักดันเศรษฐกิจฐานรากให้ชุมชนก็มีความเข้มแข็งให้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับนอกจากการขายข้าวนะครับให้เป็นการแปรรูปให้ได้มูลค่าสูงมากขึ้นตรงนี้ครับนี่คือสิ่งที่เราคาดหวังจากการดำเนินงานโครงการครับ